สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิค การจ่ายบอลแบบโปรเพลเยอร์นะครับผม โปรเพลเยอร์เขาจ่ายบอลยังไงเดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะครับผม คือจากการจ่ายบอลเราจะจ่ายบอลปกติแบบนี้ใช่ไหมครับกดผ่านบอลเฉยๆแบบนี้ทั่วไป นะฮะแบบนี้ทั่วไปนะครับแล้วถ้าจ่ายแบบโปรเพลเยอร์จะแบบนี้ครับปัดซ้ายนะผมผ่านบอลปัดซ้ายครับ เนี่ยปัดซ้ายน้ำหนักบอลก็จะดีขึ้นนะครับผมก็จะมีความแม่นยำขึ้นนะครับการปัดซ้าย เนี่ยถ้าส่งธรรมดาก็จะแบบนี้ปัดซ้ายก็แบบนี้นะ เนี่ยปัดซ้ายน้ำหนักบอลก็จะแรงขึ้นแล้วก็พุ่ง ตรง หานักเตะนะครับ น้ำหนักบอลก็จะแม่นยำรุนแรงขึ้นนะครับความแม่นยำก็ จะดีขึ้นนะครับผมการจ่ายแบบนี้น้ำหนักบอล หลักๆเลยจะเป็นของเรื่องของน้ำหนักบอลนะฮะ จะดีขึ้น จะไม่จ่ายเบาเกินไปนะฮะเนี่ย ส่วนใหญ่โปรเพลเยอร์เขาจะใช้ในการจ่ายยัดเข้าในเพื่อให้กองหน้าพลิกยิงแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะที่เขาใช้กันนะครับหรือว่าเราส่งบอลในกลางสนามทั่วไปแล้วก็จ่ายยัดแบบนี้เลยได้เลยนะครับเนี่ยมันจะเร็วบอลจะเร็วนี่ครับดูเลยครับ การจ่ายแบบปัดซ้ายนะนี่เร็วขึ้นเยอะเลย นี่ถ้าจ่ายแบบธรรมดาก็แบบเนี้ย ก็น้ำหนักชัดเจนนะความเร็วจะต่างกัน เนี่ยจ่ายยัดก็จะเป็นแบบนี้ จ่ายแบบปัดซ้ายนะก็จะเป็นแบบนี้จะแรงขึ้น แต่การปัดซ้ายมันก็จะมี ข้อเสียนิดนึงนะครับเทคนิค การปัดซ้าย มันก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะการปัดซ้าย ข้อเสียมันคือยังไงนี่ครับ ริมเส้นมันจะใช้ไม่ได้นะครับการปัดซ้ายการถ้าปัดซ้ายริมเส้นมันจะเป็นการเปิดเลยครับเปิดลูกเลียดเปิดลูกพุ่งเข้าหาประตูแบบนี้เลยครับ เนี่ย ถ้าอยู่ริมเส้นมันจะใช้ไม่ได้นะครับนี่เนี่ยผมจ่ายคืนหลังนะเห็นลูกศรขวามือไหมครับอนาล็อกซ้ายมือครับอนาล็อก ขณะผมกดจะส่งคืนหลังแต่ว่าถ้าปัดซ้ายจะเป็นการ ส่ง เปิดเข้าในเลยนะครับเปิดยัดเข้าในนะ เดี๋ยวดูอีกทีนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งคืนหลังนะครับเนี่ยจะส่งให้ วี เอ อาร์ เนี่ย มันจะเป็นการเปิดเข้าในเลยครับเปิดยัดเข้าในเลยครับเนี่ยผมจะส่งคืนหลังนะเนี่ย แบบนี้เลยครับข้อเสียนะ จะใช้ในริมเส้นไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียนะครับเพราะว่ามันจะเป็นถ้าปัดซ้ายในบริเวณนี้มันจะเป็นการเปิดบอลเข้าในนะครับ เปิดแบบปัดซ้ายนี่ก็จะใช้กลางสนามหรือจ่ายยัดเนี่ยครับจ่ายยัดระหว่างนี้นะ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าจ่ายยัดให้หน้าตัวเป้านะครับนี่จ่ายยัดแบบนี้เพื่อพลิกยิงนะครับ ลักษณะที่เขาใช้กันนะฮะแบบโปรเพลเยอร์นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันนะครับ ผมจะเล่น head to head สักประมาณสองเกมให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้ผลจริงไหมแบบจะเก่งขึ้นเหมือนโปรเพลเยอร์ไหมเราลองดูกันครับ ผมเล่นลองเล่นลองใช้ดูแล้วดีขึ้นนะครับ เก่งขึ้นจริงนะครับผม ถ้าใครยังไม่เคยใช้เทคนิคนี้นะ ลองใช้ดูครับ เก่งขึ้นแน่นอนครับ โอเค เราลองเล่น head to head กันสักประมาณสองเกมนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายยัดเข้าในยิงดูว่า จะได้ผลจริงไหม นี่แถวนี้ผมก็ปัดซ้ายหมดเลยนะ เพราะว่าถ้าปัดซ้ายอ่ะลูกมันจะพุ่ง คู่แข่งจะเข้าบกเข้าหานักเตะเราไม่ทันนะ เนี่ย ถ้าจ่ายพุ่งๆแบบนี้ เขาขยับตามไม่ทัน แต่ผมก็จะไม่จ่ายแบบปัดซ้ายตลอดนะ ระยะใกล้ๆแบบนี้ผมก็จะไม่ยัดนะ เนี่ยลูกนี้ยัดเข้าใน อื้อหือ อ่ะ ขอโชว์สักลูกหน่อย <laughs> ผมก็จะพยายามเล่นตามเกมเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่อยากแพ้นะ ก็จะให้ชมเทคนิคการปัดยิงส่งแบบปัดซ้ายให้ดูเนี่ย น้ำหนักบอลมันจะดีขึ้นนะครับ ถ้าใครไม่เคยใช้นะครับผม หรือถ้าใครใช้อยู่ ผมบอกเลยว่าดีจริงนะครับ เนี่ยปัดซ้ายนะ หาจังหวะยิงอยู่ อื้อหือ อานายเกือบได้ครับ ลูกนี้ยังตัดบอลได้อยู่นะครับ เราเป็นฝ่ายของบอลนะ จ่ายโดยส่วนใหญ่ผมก็จะปัดซ้ายนะ แต่ต้องระวังริมเส้นนิดนึงนะ จังหวะนี้ผมก็ปัดซ้ายนะ นี่ อื้อหือ เกือบได้นะ โดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ยังได้อยู่ครับ อื้อหือ ปัดซ้ายติดครับ ครับ ก็อีกข้อนึงนะ จุดเสียของปัดซ้ายก็คือเขาจะจ่ายบอลตรงเลยนะครับ ถ้าติดผู้เล่นทีมฝั่งตรงข้ามก็จะติดเลยนะครับ ก็จะจ่ายติดเลยนะครับ ลูกจ่ายการปัดซ้ายเนี่ยเขาจะจ่ายยัดเข้าหาตัวนักเตะนะครับ อ้าว ใครโดนใบเหลืองเนี่ย โอ้โห แมสซี่ ไม่รู้ฟาวจังหวะไหนนะ แต่ตอนนี้เราได้ฟรีคิกครับผม อื้อหือ ยังยิงไม่มุมพอครับจังหวะนี้ โอ้ น่าจะจบครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ โอเค ก็จะไม่ได้ รีวิวผลเท่าไหร่นะ แต่ขอจังหวะปัดซ้ายยัดเข้าในยิงสวยๆสักลูกก็พอนะ โดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเขาก็ใช้กันนะฮะ แบบนี้ อย่างผมใช้ประจำนะ บางคนยังไม่รู้นะฮะ ได้ผลจริงนะครับ ปัดซ้าย เล่นเยอะไปหน่อยครับ จังหวะนี้โดนสวน เอ้า เขาจ่ายพลาด เอ้า เขายังได้อยู่ โอเคครับ เนี่ย จ่ายยัดขึ้นหลังนะ เนี่ยลูกจ่ายยัดเร็วนะ ดูดูครับผม จะทำให้เราสวนเร็วด้วยนะ เนี่ย ถ้าสวนกลับนี่ต้องใช้ลูกจ่ายยัดแบบนี้จะได้ผลดีนะ แต่ว่าต้องระวังว่ามีนักเตะทีมเขาขวางอยู่ไหมนะ เพราะว่าเขาจะจ่ายตรงๆเลยนะครับ นี่เขาก็ปัดซ้ายเหมือนกันนะ จังหวะนี้โอเค เฟอร์ดินานด์สวยครับตัดได้ มันข้ามมาที่เมสซี่ เมสซี่ยังหามุมอยู่ เมสซี่ เมสซี่ติด จ่ายยัดเข้าอีกที นี่ไง อื้อหือ power shot ไปทีครับ จังหวะนี้ รู้เลยนะฮะว่าจังหวะมันได้ครับผม เนี่ย ดู มันได้ครับ เต็มข้อครับจังหวะนี้ โยฮันครับ เนี่ยครับ ถ้าจ่ายยัดเข้าในจังหวะนักเตะเราตำแหน่งดีๆ นี่ก็คือ กดยิงได้เลยนะครับ จาก power shot หรือยิงโค้งเนี่ยได้หมด เฮ้ยเฮ้ยโดนสวน อือหือ โอเคครับ มาร์ติเนส ตีโรเบโตคาร์ลอส จ่ายยัดขึ้นมา นี่ครับ จ่ายปัดซ้ายดูครับ โอ้โห เนี่ยครับ ข้อเสียของเขานะ เขาจะไม่จ่ายหลบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ จะจ่ายตรงๆเลย <laughs> ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ต้อง ต้องใช้เทคนิคนิดนึงเนี่ยครับ จ่ายแม่นนะ ปัดซ้าย น่าจะหมดเวลาครับ น่าจะไม่ทัน ลูกนี้ อาร์ไน เมสซี่ อื้อหือ ไหลให้อาร์ไนอีกทีไม่ผ่านครับ โอเค เกมนี้น่าจะจบที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ อย่างน้อยก็ได้ลูกจ่ายยัด <laughs> โอเคครับ ยังพอรู้เรื่องรีวิวอยู่นะ โอเคครับ เกมสองนะครับผม อีกสักเกมนะ โอ้แข่งมา สี่สามสาม นะ เราแผนต้นไม้ครับผม จับมือหน่อย โอเค นี่ <laughs> ตามมารยาทนะครับ เขาจับมือเราก็ต้องจับนะ สี่อานาย อานายหาจังหวะอยู่ จ่ายยัดมาที่เมสซี่ นี่ไง โอเค เนี่ยครับ มีจังหวะสวยๆให้ดูกันแล้วนะครับ จังหวะจ่าย ยัดเข้าในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ที่เขาชอบใช้กัน ยัด มีสตันนิดนึงนะครับ เพราะว่าบอลแรงครับ นักเตะเราก็ต้องจับบอลก็มีสตันนิดนึงนะ แต่สวยนะเมื่อกี้ จ่ายยัดสวยๆเลย โปรเพลเยอร์หรือผู้เล่นที่แรงสูงๆเขาก็ใช้เทคนิคนี้กันทุกคนนะ ถ้าใครไม่เคยใช้อยากเก่งเนี่ย แบบนี้พัฒนาฝีมือเก่งขึ้นมาได้ทันทีเลยนะฮะ นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ เรายังหาโอกาสเล่นอยู่เรื่อยๆครับ โยนมาที่อาร์ไน อาร์ไนวนอยู่ที่โยฮันครับ เอสสี่ จ่ายยัดหน่อย อื้อหือ ยัดนะเมื่อกี้ เนี่ยมันจะมีจังหวะสตันนิดนึงนะ ถ้าเราจ่ายยัดแรงเกิน การน้ำหนักบอลก็ต้องโอเคด้วยนะ ตรงนี้โดนสวนครับ ยังคุมได้อยู่ อ้าว คาร์ลอส วีระ นี่ครับ ปัดซ้ายก็จะ สวนเร็วแบบนี้เลยครับ โยฮันครับ โย อื้อหือ อานายไม่ถึงครับ ที่ลีวันโด ที่เมสซี่ยัดเข้าไปให้วีล่า อื้อหือ ยังหาจังหวะยิงไม่ได้ เสียบอลครับ โดนตัดได้อีก คาร์ลอส จ่ายยัดเข้ามา ซ้ายเข้ามาอีกที อื้อหือ เสียบอลง่ายไปครับจังหวะนี้ โอเค วอลเกอร์ ลิวันโด วีเอร่า เนี่ยครับ ลูกจ่ายปัดซ้ายนะ <laughs> โอเคครับ ครึ่งแรกนำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม ต่อครึ่งหลังครับ ขออีกสัก หนึ่งประตูก็ได้นะ ขอจังหวะจ่ายยัดนะ เนี่ยเขาก็จ่ายปัดซ้ายนะ ส่วนใหญ่เขาปัดซ้ายกัน แต่ถ้าใครยังไม่เคยนะ ก็ลองดูได้ครับ เทคนิคนี้ เก่งขึ้นแน่นอนครับ อืมยังได้อยู่นี่ครับ อือหือนี่แหละครับ <laughs> ผมจ่ายพลาดเองนะ <laughs> ลีวันโดได้อยู่ ล็อกกลับมา ยัดให้อาร์ไน สวยครับจังหวะนี้ ประตู นี่ไงประตูออกเหรอ สวยเรียบร้อยครับ อือหือเนี่ยครับ สวนกลับ ผมแนะนำเลยจังหวะแบบนี้เราต้องปัดซ้ายนะ เพื่อความรวดเร็วในการบุกนะ สวนกลับนะ สองประตูต่อศูนย์ครับผม จังหวะจ่ายยัดเข้าในของลิวันโดนะเมื่อกี้ ให้อาร์ไน ยังวนอยู่ อ้าว เขาจ่ายเสียครับจังหวะนี้ ปัดซ้ายขึ้นมา ปัดซ้ายอีกที อาร์ไน อาร์ไนกระชากมา อ้าว เขาไม่เล่นแล้ว ลักษณะนี้ เขาไม่เล่นแน่ <laughs> เหมือนจะยอมนะ <laughs> สงสัยเราโหดเกินนะครับผม โอเคครับ ไปต่อครับ สามประตูต่อศูนย์ อือหือ เนี่ยเขาก็พยายามจ่ายยัดเหมือนกันนะ เขาใช้เทคนิคเดียวกันนะครับผม นี่เห็นไหม ถ้าจ่ายจังหวะจ่ายปัดซ้ายเขาจะไม่จ่ายหลบผู้เล่นเลยนะ ได้อยู่เอร่า มายัดมานี่เมสซี่ ยัดมาที่อาร์ไน โอ้โห สวยจัด ปั่นโค้งๆครับเรียบร้อย สี่ศูนย์ ครับเกมนี้ <laughs> สวย อ่า เรียบร้อยครับ เขาน่าจะออกไปแล้วนะครับผม ผมก็จะถือโอกาสปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม เทคนิคการส่งบอลแบบปัดซ้ายเหมือนโปรเพลเยอร์นะครับ ถ้าใครไม่เคยใช้เนี่ย เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะ ใช้ได้ทั้งการส่งทั่วไปกลางสนาม แล้วก็จ่ายยัดให้กองหน้าเราเพื่อพลิกจบสกอร์ได้นะครับ เทคนิคนี้ดีมากครับ ถ้าใครใช้เป็นนี่เก่งแน่นอนนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอยากให้สอนเทคนิคแบบไหนก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมถ้าเป็นไปได้ผมก็จะทำให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ